วันนี้เสนอเมนู ผัด ดอกสโหน่ใส่ไข่นะคะ ลมก็จะแรงหน่อยนะคะเพื่อนจ๋าเพราะว่า ลมแรงค่ะ ขออภัยถ้าหากลมเข้าอ่า กล้องนะคะ นี่ใส่กระเทียมลงไป แต่น้องจะผัดไข่ใส่ดอกสโหน่หรือผัดดอกสโหน่ใส่ไข่ ดอกสโหน่เขาออกเยอะสโหน่หลังบ้านออกเยอะ แต่ปล่อยปล่อยให้เขาเป็นฝักก็เสียดาย ใส่กระเทียมหอมๆไปเลย เตาะไข่ลงไป อุ้ย จัดไป ง่ายๆแต่อร่อยนะคะ โอ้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  ไข่ใส่ดอกโหนดอกโหน โอเค ใส่ดอกโหนลงไป พูดนะลมนะ ปรุง ผงนัว น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำปลานิดหนึ่ง น้ำตาล น้ำเหยาะหน่อยนึง เฮ้ย นี่ ผัดไข่ของเรา ผัดไข่ใส่ดอกสโหน่นะคะ อร่อยแน่นอน โอ้ ลูกค้าลูกค้าจะจี้สำลัก สำลักกินผัดดอกสโหน่เลยน้อง <laughs> โอ้ยน่ากินน่ากิน น่ากินมากเลย อืม ให้ดอกสโหน่สุกก่อนนะคะ นี่ โอ้ยน่ากินมากเลย ผัดดอกโสนใส่ไข่ หอมกระเทียมนะคะ ข้าวคั่วง่ายๆสไตล์ยายน้องนะคะ หน้าตาดีมาก นี่ดูดอกโสนกับไข่ยายน้อง ยายน้องเปิดไฟแรง ว้าวสุกแล้วสุกแล้วดอกโสนสุกง่ายนะคะ นี่ ปิดไฟ อืม ดอกโสนของเรา นี่ โอ้ย วันนั้นแกงส้มว่าอร่อยแล้วนะนี่ผัดดอกนี่ผัด น่ากินมาก ผัดดอกโสนใส่ไข่ไปกินกันเลย เยี่ยมเยี่ยมไม่ต้องชิมนะคะ ยายน้องกะเครื่องปรุงถูกต้อง